อ่ะตอนนี้มีหนึ่งสายอยู่กับเราใช่ไหมครับ เป็นสายของศรีสะเกษเป็นคุณบ๊อบนะครับอยู่ในสายแล้วอ่ะสวัสดีครับ
อ่า ครับ
สวัสดีครับคุณโกครับ
ครับผมเอาเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ขณะนี้รายงานสดจากสนามศรีนครลำดวนนะครับซึ่งขณะนี้มีบรรดากองเชียร์ของกูปีอันตรายนะครับ
ครับ
ประมาณร่วมร้อยคนครับตอนนี้เริ่มมาสมทบแล้วครับ
อืมครับผม
แล้วก็เมื่อประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี้ครับได้มีการโจมตีปราศัยเรื่องเฮียหวดครับเรื่องที่ว่าไปฟ้องศาลปกครองและศาลปกครองให้มีผลว่าห้ามแข่งขันซึ่งตอนนี้บรรดาแฟนบอลก็เริ่มทยอยตอนนี้กำลังรวมตัวอยู่หน้าวิทยาลัยพละสถาบันสถาบันวิทยาลัยพละศึกษาวิทยาเขตศรีสะเกษนะครับ
อืม ครับ
ครับ
เพื่อเดินทางไปบ้านเฮียหวดซึ่งห่างจากสนามมาประมาณร่วมสองกิโลครับซึ่งมีซึ่งมียางนะครับยางรถยนต์ด้วยเขาบอกว่าจะนำไปเผาที่หน้าบ้านเลยฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวออกจากที่สนามนครศรีลำดวน
อืมก็อย่างที่เห็นในรูปนะ
อืม
มายังบ้านเฮียหวดครับซึ่งก็มีกองเชียร์ร้องมีการร้องเพลงปลุกใจกันแล้วก็พูดถึงให้สัมภาษณ์ปราศัยว่าทำไมต้องเอาทีมเขาไปด้วยเมื่อเอาทีมไปแล้วเอากลับมาแล้วยังมาฟ้องศาลปกครองอีกเพื่อไม่ให้ขัดแข่งขันบอกว่าเขาก็ไม่ได้ไม่อยากมีเรื่องกับจังหวัดอุบลว่าว่าเป็นคนอีสานด้วยกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าทำไมต้องเอาทีมไปด้วยแล้วทำไมต้องมาฟ้องแบบนี้
อืม
แล้วทีมนี้เป็นทีมของคนศรีสะเกษซึ่งทีมนี้มันอยู่ร่วมจังหวัดศรีสะเกษมาร่วมสามเกือบยี่สิบสามสิบปีแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาเลยฮะ
อืมอืม
อืม
สมัยเจกบุญชงแล้วก็จนมันเป็นเข้าร่วมเซมิโปรลีกมีโปรลีกจนเข้า ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองจนถึงไทยลีก
ครับ
นะครับพวกเขาได้คนกล่าวโจมตีปราศัยและพร้อมเปิดเพลงซึ่งขบวนรถก็มีทั้งขบวนรถลำโพงสองคันมีขบวนรถบิ๊กอัพอีกหลายคันครับซึ่งขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวออกจากสนามนครศรีลำดวนเพื่อไปยังบ้านเฮียหวดซึ่งห่างจากสนามประมาณร่วมสองกิโลครับ
อืม
ครับ
อืมนะครับ
นะครับ อีกประมาณสักยี่สิบนาทีเขาน่าจะถึงบ้านเฮียหวดนะครับ
อ้าวแล้ว ครับคุณ
ครับครับ
เป็นสำนักงานออฟฟิศนะครับตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวกันออกมาครับ
บ๊อบครับ ครับคุณบ๊อบครับวันนี้ศรีสะเกษยูไนเต็ดเนี่ยเตะไม่มีใครไปดูเลยฮะ
อะไรนะครับ
ศรีสะเกษยูไนเต็ดเตะเนี่ยฮะดิวิชั่นสองไม่มีใครไปดูเลยฮะ
เตะครับตอนนี้ทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดดิวิชั่นสองนี่ขนาดขณะนี้ซ้อมอยู่ที่สนามนครศรีลำดวนและสนามกลางครับจริงๆต้องใช้แข่งขันแล้วก็ทีมไทยลีกที่จะเตะวันนี้ที่ไม่ที่ไม่เตะนะครับ
อืม ครับครับ
ก็ซ้อมอยู่ในสนามของเขาเรียกว่าสนามบ้านสวนนะครับ
อืม
อืม
นะครับตอนนี้นะครับเริ่มนะครับขบวนกองเชียร์เริ่มเคลื่อนตัวเข้าเข้าสู่ถนนที่จะไปบ้านของเฮียหวดนะครับ
ครับ
ครับ
โดยมีธงธงกูปีผืนใหญ่ครับสามสี่ผืนครับ
ผม อ่าอ่า ครับ
มีรถมอเตอร์ไซค์นำหน้าแล้วก็มีรถมีรถยนต์มีรถปิกอัพ
อืม
รถเครื่องเสียงแล้วพร้อมมีรถทุกอย่างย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 างเรียกพวกยางอะไหล่มาด้วยครับ
ครับ
ครับ
อันนี้กำลังไปครับนี่ครับอันนี้ซึ่งผ่านไปครับนี่ครับนี่ครับขณะนี้
อ่า พี่บ๊อบครับ
นี่เคลื่อนตัวกันไปครับนี่ครับ
อ่า ครับผมดูแล้วจะ
อืม
พร้อมกับเปิดเพลงดังสนั่นหวั่นไหวครับ
มี อ่า
คงไม่มีความรุนแรงใช่ไหมฮะ
เออ
อีกประมาณไม่เกินห้านาทีคงถึงแล้วครับ
อ่านะฮะ
ถ้ามีรายงานให้ทราบนะครับ
ครับผม
แล้วก็กำลังตำรวจนี่มาดูแลมากน้อยแค่ไหนฮะ
แต่ตำรวจตอนนี้ไม่มีครับ
อืม
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ไม่ไม่มีกำลังเจ้าที่ตำรวจนะครับ
นะฮะ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีกำลังเจ้าที่ตำรวจเลยครับ
ครับผม
ครับ
และดูแล้วเนี่ยกระแสของแฟนบอลจะมีมาเพิ่มไหมครับ
กระแสบอลพวกนี้ค่อนข้างจะแรงครับเขาเขาพวกนี้นะเขาก็พูดง่ายเขาเกาะติดทีมศรีเกษมานานแล้วเลยฮะ
นะฮะ อ่าครับครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยที่เขาโดนทีมมาอยู่ที่อีสานนะครับทีมในทีมที่อุบลนะอีสานยูไนเต็ดนะครับ
อืม ครับผม
อืม
พวกนี้เป็นแฟนบอลพวกเหนียวแน่นนะครับพวกนี้คือเห็นหน้าประจำแล้วในสนามฟุตบอลนะครับ
อืม ครับครับโอ้ดูแล้วก็ประเด็นใหใหญ่นะครับเนี่ย
ครับ อ่าก็ถ้าอีก
นะครับ
ครับ
ถ้าอีกห้านาที
ตอนนี้แฟนบอลแฟนบอลเริ่มเริ่มก็เริ่มรู้ว่าไม่ไม่มีแข่งวันนี้
อืมอืม
ครับตอนนี้ก่อนผมจะเริ่มไปที่บ้านหน้าอีหูนะครับ
อ๋อ
อืม
อีกประมาณไม่ถึงสี่ร้อยเมตรก็น่าจะถึงแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ฮะฮะฮะ
มีขบวนปิกอัพมีขบวนมีมีมียางเนี่ยยางยางพวกยางอะไรรถรถยนต์ที่
อืม ครับ
ครับ
ไม่ใช้แล้วอ่ะ
อืม
บรรทุกมาด้วยประมาณเกือบสิบเส้นนะครับ
เอ่อ ครับผมแล้วมีใครรู้ไหมครับว่าเฮียหวดเนี่ยแกอยู่ในบ้านหรือเปล่าครับหรือว่าอยู่ข้างนอก
อืม
คิดว่าคงไม่น่าอยู่แล้วเพราะว่าไอ้หัวไม่มีใครเห็นตัวเลยแล้วช่วงนี้ครับ
อ่า
อืม
ฮะฮะ นะครับ
วิ่งหัวจริงๆตอนนี้ไม่มีใครเห็นนะครับ
อืม
อ่านะฮะโอ้ก็
อ่ะ
พูดง่ายว่าเขามุ่งโจมตีไปที่อีหวดคนเดียวเลยตอนเนี้ย
ครับ
อืมครับผมครับครับ
อืม
ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเป็นเพราะอีหวดเขาเขาพูดอย่างนี้นะเขาโจมตีบาสายเขาด่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยด่าใครไม่เคยว่าใครเลย
ครับผม
แล้วอยู่ๆมาทำมาพิมพ์ว่ามาทำแบบนี้ครับตอนนี้ก็น่าจะถึงบ้านอีหวดนะครับ
อืม อืม
ครับ
ขบวนรถนะฮะถึงบ้านประมาณห้าหกเกือบสิบคันนะครับ
ครับคุณบ๊อบนี่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมฮะนี่อยู่บนรถ
ถึงบ้านอีหวดนะครับถึงถึงบ้านอีหวดครับถึงหน้าบ้านอีหวดไม่มีใครครับเจ้าที่ตำรวจก็ไม่มีเลยครับ
อืม
อ๋อนี่ถึง
คือ
ครับผม
แล้วแสดงว่าถึงแล้ว
ไม่มีใครเลยตอนนี้
อ่าอ่าถึงแล้ว
นะ
ตอนนี้
อืม
นะครับ
ไม่มีใครครับตอนนี้ตอนนี้มาถึงนะครับนะครับโอ้โหครับนี่ครับ
อ่าแล้วมันเป็นยังไงครับคือ คือแฟนบอลเขาทำอะไรบ้างครับตอนนี้ที่
อ่าครับเดี๋ยวเปิดเพลงสนั่นไหวครับเนี่ยไปจอดที่หน้าบ้านประตูอีหวดนะครับนี่ครับไปจอดหน้าบ้านนะครับ นี่ครับจอดหน้าบ้านแล้วประตูตอนนี้ประตูบริษัทของกิจเจริญการเมนต์นะครับก็
อืม
อ่าครับ
ปิดปิดเลยครับ แล้วก็รถนี่ไปจอดหน้าบ้านเลยครับเดี๋ยวจะมีรูปส่งไปทาง
อืม
thaileague online นะครับ
ที่ที่ผมเห็นนี่คืออ่าแฟนบอลเนี่ยใส่เสื้อสีดำใช่ไหมแล้วมี
อ่า
ใส่เสื้อสีดำครับว่าเขียนว่าเอากูปีกูคืนมา
โลงศพ อืม
อืม
อ่า
บางคนก็ใส่เสื้อสีส้มเสื้อสโมสรครับ
ครับอ่า
พูดง่ายครับวงเชียร์นี่พูดง่ายว่ากลุ่ม hardcore เลยครับพูดง่ายนะ
ครับก็เห็นมีส่งรูปมาอยู่นะจะเผาโลงศพ
คือเขาเขายอมมันเขาไม่กลัวเขาบอกว่าเขาไม่กลัวครับ
อืม ครับ
อืม
เอาทีมที่ทีมรักเข้ามาทำแบบนี้แล้วก็เอาทีมว่าไปว่าแล้วมาทำอย่างนี้อีก
อืม
ครับครับ
ครับอ่ะคุณบ๊อบเดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงก็
อืม
จะต่อสายไปอีกครั้งนะฮะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีความหมายเบอร์รายงานอีกครั้งนะครับ
ได้ได้ครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ